ก็กราบสวัสดีครับที่ผมชอบแคสเกมกับ God lnflnity นะครับกราบอย่างนี้สัตว์ไม่ใช่กราบอย่างนี้แม่งแน่นอน ตรงตรงไหนปุ่มกดงดอ้อตรงนี้ซูมที่เออได้แหละซูมให้แล้ว ไอ้กี้ต้องหยุดถ่ายนะครับนี่ผมต้องเล่นด่านหนึ่งก่อนนะครับเพราะท่านผู้ชมยังไม่ได้เห็นเลย เออผมดูช่องช่องหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าช่องช่องไอพี่ทองทองอะไรสักอย่างอ่ะพี่ทองดีครับเจ็บ ไอผมเห็นว่ามันยากผมเห็นว่ามันมันไม่ยากไงผมก็เลยลองมาเล่นนี่ด่านนี้ไม่ค่อยยากนะครับ ไอของพี่ทองดีจะ จะไม่เหมือนของผมนะครับของของพี่ทองดีคือไอ ขอเล่นในคอมไง เดี๋ยวไม่เล่นขอไม่เล่นในมือถือ เออผมเล่นในมือในมือถือนะ ถ้าใครอยากโหลดก็ผมทิ้งในใต้ล่างให้นะครับไม่ได้อยู่ Play Store ครับ Play Store นี่ไม่มีเลย อยู่ไอแอปไอสักอย่างเนี่ยผมจำแอปชื่อแอปได้แต่ผมจะทิ้งในใต้ล่างแอปด้วยนะครับ อ่าโหลดได้เลยคุยกันนะครับแอปเนี่ยที่ผมใช้อยู่อ่ะ เป็นเหี้ยเว้ยสัตว์ เป็นประเทศไทยต้องจริงจัง ไม่ใช่ไอ้สัตว์ ตรงนี้เหรอวะ ไอ้ สิบเก้านาที เอา ยกจากปักตึกไอ้สัตว์จึงตกปักแตก ตึกปักแตกพวงไม่สอดเพื่อน นี่เดี๋ยวมีภาคที่สองดีกว่าเล่นตานี่ไม่จบหรอก มันจะนานเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ What? What the มันเล่นไม่ยากเอาจริงมันเล่นไม่ยากเห็นไหมเล่นไม่ยาก เห็นไหมเล่นไม่ยากแค่กิ้งก็แค่นั้นเองอ่ะ เอ้าชุบอ้าวไอ้เหี้ยด่านนี้ประจำเลย ตรงนี้ ตรงนี้วะสูงดิเป็นเครื่องหมายไอ้ย้อนกลับว่ะ ไอ้มันมีไอ้ไอ้จุดๆเหมือนเมาส์นะครับผมผมใช้อีกแอปหนึ่ง แอปในการถ่ายแอปหนึ่งไม่ใช่แอปที่ผมถ่ายประจำ ถ้าผมสแกนเกม Identity V จริงๆอะผมจะใช้แอปที่ไม่เห็นหน้านะครับ เออ ใครที่ยังไม่ดู ตอนผมเปิดหน้าก็อย่าผมอย่าผมทิ้งใจได้ไม่ต้องทิ้งหรอก กดปุ่มตัว ไอ ได้เลย
หัวเราะแบบดีๆไม่ได้หน้าหีหน้าหีหน้าหีแบบนี้ไม่ได้
อย่าพ่อตาย
หัวเราะดีๆไม่ได้
โอ้โหไอ้สัตว์มึงยัง ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมเล่นตาลจบเลย ไปเร็วมาเร็วครับ เออ คือเกลียดเกมนี้ การเล่นเกมเป็นสิ่งไม่ดีพลาดนะครับแล้วกูจะเล่นทำไมวะ ไม่เล่นนะไอสัตว์ ก็เดี๋ยวไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามา เดี๋ยวผมเล่นตาครั้งเดียวเลย การเล่นเกมไม่ดีต่อสุขภาพนะฮะ พวกเกมพวกของจีนเนี่ยมันจะชอบโฆษณามากเลยเนี่ยผมผมเจอมาบ่อย ไอ้ใช่เกมไอ้ที่ผมเล่นเมื่อวานอ่ะ เกมที่ผมเล่นเมื่อวานเนี่ยเออ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ นี่คือเกมอะไร ลองเล่นนี้หน่อย อ๋อด่านนี้ไม่เล่น ก็ ก็สลับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วย ไปแล้วไม่เล่นแล้วนะ เหี้ย